ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมทุ่มเงินคว้าตัวคีเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงของปารีสแซงต์แชร์กแมงหากหนึ่งปัจจัยลุล่วง ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อลูกหนังชื่อดังตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมพิจารณาทุ่มเงินก้อนโตเพื่อขอซื้อตัวคีเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้หากการเข้าเทคโอเวอร์สโมสรประสบความสำเร็จ เป็นที่เชื่อกันว่าเอริกเทนฮักผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกระโจนเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าหลังจากที่วอลเวกฮอตที่ยืมตัวมาจากเบอร์ลีเพิ่งยิงไปแค่หนึ่งประตูจากการลงเล่น สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ และตามรายงานล่าสุดระบุว่าเอ็มบัปเป้วัย ยี่สิบสี่ ปีที่ซัดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบแปด นัดให้กับเปแอสเชในฤดูกาลนี้คือเป้าหมายของเขาและทางสโมสรเตรียมที่จะเดินหน้าเต็มกำลังในการปิดดีลนี้หากการเทคโอเวอร์ลุล่วง ทั้งนี้ปัจจุบันมีกลุ่มทุนกาตาร์และเซอร์จิมแรดคลิฟที่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาให้ตระกูลเกลเซอร์พิจารณาเพื่อขอซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแต่ดูเหมือนตัวเลขจะยังไม่ถึงที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการ